สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อรุณเบิกฟ้าแล้วนะคะ วันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมหมอกหนานะคะ นี่ค่ะ หมอกหนามากๆเลยนะคะ วันนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะคะ ตกตั้งแต่สามทุ่มนะคะ ยันหกทุ่มเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศสดใสนะคะ เช้าหมอกหนามากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยพามาเดินชม นกชมไม้ฟังเสียงนกร้องนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ดอกเก่าก็โรยลาไปดอกใหม่ก็เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นพญากาหลงนะคะ ดอกตอนเช้าๆนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวนวล นี่ค่ะ เพิ่งจะออกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมาสายๆก็จะเป็นดอกสี ม่วงอมชมพูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกกำลังตุมๆเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นใหญ่นะคะ เป็นต้นแม่นะคะ ก็ จะได้ สวยๆแบบนี้นะคะ นี่คือต้นพญากาหลงนะคะ นี่ ดอกเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะ ตอนนี้เชอรี่หวานของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็เริ่ม ติดดอกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ติดดอกแล้วก็ออกผลนะคะ นี่ค่ะ สีเขียว อันนี้ก็เป็นสีแดงอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเชอรี่หวานนะคะ ก็ มีหลายท่านนะคะที่ติดต่อเข้ามาอยากได้ <coughs> เป็นเชอรี่ไทยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะลองไปดูนะคะที่บ้าน คนข้างบ้านนะคะว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะคะ ดอกก็สวยนะคะ เริ่มมีลูกเล็กแล้วนะคะ ในยามเช้าๆหมอกหนาๆแบบนี้นะคะ อากาศสดชื่นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไม้สวยงามนะคะ เป็นไม้มงคลที่ชื่อว่าฤาษีผสมนะคะ ก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่ง ใช้เครื่องหวดเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เพิ่งจะมาปลูกได้ประมาณ สองสามอาทิตย์ <coughs> ได้นะคะ วันนี้หมอกหนานะคะทำให้เสียงของบ้านไร่วังพยอมรู้สึกเครือเครือนะคะ นี่ค่ะ หมอกหนามากเลยนะคะ ตอนนี้ หมอกหนาน้ำค้างแรงนะคะบ้านไร่วังพยอมเป็นคนที่ ไม่ชอบน้ำค้างนะคะ นี่ค่ะ หมอกจะหนาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นต้นตะแววทองนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ แต่ตรงนี้จะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่า เพิ่งเอามาปลูกนะคะ เป็นไม้ต้นเก่านะคะ ย้ายออกมาปลูก ก็จะดู ดอกเล็กสั้นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้น อะไรนะ Bird of Paradise นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ เพราะว่าเพิ่งเอามาปลูกได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นนกยุงไทยนะคะ อันนี้เป็นต้น ผักบุ้งต้นนะคะ ยังไม่มีดอกนะคะ ส่วนตรงนี้แถบทางนี้ก็จะเป็นต้นโกศลนะคะ อันนี้เป็นโกศลเจ็ดสีของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เอามาปลูกนี่ใบเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ก็เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นพญากาหลงนะคะ เริ่มมีดอกแล้วนะคะนี่ค่ะ ส่วนต้นนี้เหลืองปียทรโดนเครื่องหวดนะคะ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เดี๋ยวพาเข้าสวนนะคะ ตรงนี้ก็หวดไว้นะคะ จะเดินเข้ามาดูต้นหม่อนนะคะ ก็หวด ไว้แค่พอเดินนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้แดดก็เริ่มสาดส่องแสงแล้วนะคะ ต้นหม่อนตอนนี้ก็ ลูกไม่ใหญ่นะคะ รุ่นนี้ไม่ใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาจะไม่ใหญ่เหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ก็ต้นเขาทรุดโทรมลงไปนะคะ จากการที่มีลูกดกจนเกินไปแล้วก็ปล่อยให้สุกคาต้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ คือ ลูกไม่ดกนี่ค่ะ ไม่ดกเหมือนครั้งที่แล้วแล้วก็ลูกไม่ใหญ่เหมือนครั้งที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาจะไม่ใหญ่แล้วก็ผิวจะไม่ค่อยสวยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะคือลูกไม่ใหญ่นะคะ